สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าเช้าอีกเช่นเคยพบกับผมทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ก็หลังจากเลิกงานมานะครับผมก็จะมาทำกับข้าวกินนะครับ เบื้องต้น แก๊สที่บ้านหมดครับผม ก็เลยต้องไปหาฟืนนะครับ มานึ่งข้าวเหนียวกิน วันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีนะครับ ผมกินกับข้าวเหนียว นี่ครับข้าวเหนียวของเรานะครับ กลับได้แล้วฮะ ก็ไปหาเก็บฟืนนะฮะ เก็บฟืน ที่บ้านเนี่ยฮะต้นกระถินเนี่ยฮะที่ตัด แล้วก็มานึ่งข้าวนะครับ จุดไฟก่อไฟแล้วก็นึ่งข้าวยามเช้า นึ่งข้าวเหนียวกินครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกินกับข้าวเหนียวนะครับผมยามเช้า หลังจากเลิกงานมานี่เหนื่อยนะครับ เจอกับผมทุกครั้ง เวลาเดิมเวลานี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา นวดข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวจะทำเมนูอะไร กันดีวันนี้นะครับผมโอเค เราไปรับชมกันเลยนะครับผม นี่ครับผมเมนูยามเช้าของเราวันนี้ก็คือนี่ครับปลาทูนะครับผมซื้อมาจากตลาดแล้วก็ เนื้อหมู นะครับหมูหมักหมูแดดเดียว เราก็จะมาทอดกินกับน้ำพริกปลาทูวันนี้มีมะเขือ เปราะด้วยนะครับ วันนี้เมนูของเรา น้ำพริกปลาทูหมูทอด แล้วก็ จะกินกับข้าวเหนียวนะครับ วันนี้น้ำพริกปลาทู เบื้องต้นตอนนี้ <laughs> นะครับผม แก๊สหมดที่บ้านแก๊สหมดครับแก๊สหมดเราก็ใช้ฟืนนะครับ ต้นกระถิน แถวบ้านนี่นะครับ เพื่อทำการ เป็นฟืนเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีให้กับเรา โดยเย็นนี้นะครับผม เราก็จะไปซื้อแก๊สนะครับ แก๊สหมดแก๊สหมดนะครับ โอเคครับตอนนี้เราจะใส่หมูไปแล้ว น้ำมันก็จะเดือดเต็มที่แล้วครับผมโอเคขออนุญาตใส่หมูก่อนนะครับ จะทอดหมูกินวันนี้ ใส่เข้าไป หมูแดดเดียวติดกระทะไปแล้วครับ โอเคครับผมเบื้องต้น ขออนุญาตไปหาเก็บผักกินกับน้ำพริกปลาทูก่อนนะครับ วันนี้ น้ำพริกปลาทูทอดหมู ยามเช้าเช้านะครับ เจอกับผมอีกแล้ว ใส่ไปอีก 2-3 ชิ้นนะครับกินกับข้าวเหนียวร้อนหมูสุกใหม่ๆ เตาฟืนนะครับผมแก๊สหมด โอเคครับผมขออนุญาตไปเก็บผักก่อนนะครับ วันนี้ เมนูของเราก็คือ นะครับหมูทอดหมู โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ หมูเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังย่างนะครับปลาทูโอ้ยควัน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  ย่างปลาทูปลาทูลมควันครับวันนี้ โอ้เจ้าจอด วันนี้เราย่างปลาทูเพื่อจะทำน้ำพริกปลาทูนะครับผมพริกก็ต้องย่างนะฮะ แล้วก็จะมีหอมกระเทียมนะครับผม วันนี้ทำน้ำพริกปลาทูกินกับทอดหมูนะครับผมแล้วก็ไปหาเก็บผัก ในสวนนะครับผมโอเค ผมขออนุญาตไปเก็บผักก่อนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะครับผม วันนี้หลังจากทอดหมูแล้วก็ย่างปลาทูเพื่อจะทำน้ำพริกปลาทูเสร็จผมก็จะมาเก็บ นะครับ เก็บมะละกอนะครับลูกเล็กที่บ้านนะครับผมข้างบ้านเลยนี่ฮะไปตำ ลูกนี้ไม่เอาแล้วลูกนี้ ไม่เอาฮะ เล็กไป ดูไปเรื่อยๆครับ ว่ามีไหมอุ้ยโอ้โหพริกแกงโดนมือ ลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้แหละ ยังไม่กำลังอ่อนๆเลยฮะนี่กำลังอ่อนๆเลย นะครับ กำลังอ่อนๆเลย ลูกเล็กๆนะครับ วางไว้นี่กัน เดี๋ยวตักน้ำละล้างก่อนครับ เนื่องจากว่าโดนยางมันหยดใส่เมื่อกี้ โอเคล้างเสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะไปเก็บผักนะครับมาทุกคนเราไปเก็บผักกันนะครับผมวันนี้ เก็บผักเพื่อมากินกับน้ำพริกนะครับ ปลาทูนะครับผมชมบรรยากาศที่ทุ่งไปด้วยข้างๆนะครับ ก็ข้างๆนี้ก็กระชายกับ ต้นขนุนอยู่ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้หลังจากทอด หมูเสร็จหมูแดดเดียว ก็ จะทำน้ำพริกปลาทูย่างปลาทูไปเมื่อกี้ครับ มะเขือหายแล้ว มะเขือลูกใหญ่หาย เสร็จจะโดนเก็บไปแล้วครับ ทีนี้ก็จะมาเก็บถั่วพูนะครับ เราจะมาเก็บถั่วพูนี่ถั่วพูเรานะครับ เก็บเลยนี่1ลูก2ลูก3ลูก โอ้โห4ลูกเยอะเหมือนกันนะ5ลูกนะครับถั่วพู นี่เต็มกำเลยครับ5ลูก6ลูก เดี๋ยวหาลูกใหญ่ๆให้หน่อยนะฮะ ถั่วพูขึ้นเต็มนะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักวันสองวันก็โอ้โหเพียบเลย ดก นี่ เพียบฮะถั่วพูเรา นี่โอ้โหเยอะเยอะมากกินไม่ทันแน่ๆงานนี้ กินไม่ทันแน่ๆเยอะขนาดนี้ แค่นี้พอครับถั่วพู เอาไม่เยอะ เป็นผักกับผักแก้มกินกับน้ำพริกยามเช้าข้าวเหนียว นึ่งร้อนร้อนนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็น มะเขือ นี่ก็ต้นมะเขือต้นนี้ฮะ จะได้กี่ลูกแล้วนี่ หนึ่งลูกลูกพอดีคำโอ้ย สองลูกนะครับลูกพอดีคำ แล้วก็สามลูก มะเขือได้สามลูก สี่ลูกนะครับพอดีคำ ลูกเล็กๆพอดีคำนะครับลูกพอดีคำถั่วพูก็พอดีคำแล้วมาเก็บใบโหระพาด้วยครับต้นใบโหระพา โอ้โหฝนไม่ค่อยตกเริ่มเหี่ยวแล้วครับ เริ่มเหี่ยวแล้วฝนไม่ค่อยตก เอา 2-3 ยอด ฝนไม่ค่อยตกแล้วเราก็ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วยไปทำงาน หาตังอย่างเดียวเลย นี่ โอเคนี่ฮะ ใบโหระพามะเขือ แล้วก็ ถั่วพู นี่ฮะผักที่เรา เก็บมานะครับ แล้วเราก็จะเดิน ดูต้นดอกกระเจียวของเรา โอ้โหกระเจียวขึ้นเยอะแล้วครับดอกกระเจียวเราขึ้นเยอะแล้วนี่ก็ ดอกเล็กๆนะฮะเพิ่งขึ้น นะฮะ 3-4 ดอกดอกกระเจียวนะครับใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว ปลายฝน จะเข้าปลายฝนแล้วครับจะเข้าสู่ต้นหนาวแล้วดอกกระเจียวก็ขึ้นแล้วครับงามแล้ว โอเคเรามาดูกล้วยของเราด้วยครับกล้วยที่เรา กล้วยเตี้ยนะครับ นี่ เอ๊ะทำไมไม่ตึงเลย ยังลูกเล็กอยู่ครับยังไม่ ได้อยู่ในการเก็บเกี่ยวนะครับ ป่ะเราไปดู หน่อไผ่กันอีกเลยอีกด้วยนะครับหน่อไผ่ ว่ามีขึ้นไหมผมว่าไม่มีขึ้นแล้วแหละ เนื่องจากว่านะครับ แต่กิมซุงก็ขึ้นดีครับ นี่หลายหน่อเลยนะฮะ นี่ สวยๆเลยครับ ให้ดูไผ่สามกอของเรานะครับทำแกงกิน เก็บมาต้มกินนะครับ หน่อเริ่มไม่มีแล้วนะครับผม หน่อเริ่มไม่มีแล้วนะครับอุ๊ยอะไรฝักปัก หมดแล้วครับหน่อไม้เรา เหลือแค่ ซากแล้วตอนนี้แต่ก็ยังมีขึ้นมั่งฮะนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีขึ้นมั่งนิดๆหน่อยๆหน่อสองหน่อหน่อเล็กๆนะฮะเนี่ย ฮะหน่อเล็กๆเนี่ยกำลังขึ้นเลย เนี่ยครับเดี๋ยวถ้าฝนตกใส่ก็แทงหน่อขึ้นมาอีกครับ นะฮะอันนี้ก็อีก ที่หนึ่งหน่อไม้3กอนะครับเก็บกิน ได้หลายเที่ยวแล้วนะครับผม โอเคครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ เก็บผักแล้ว เดี๋ยว ตำน้ำพริกปลาทูก็ น่าจะ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปตำเดี๋ยวก็เสร็จครับ อุ้ย ดูหญ้าครับ เยอะมากรกก็รกนะครับ เหมือนเดิมนะครับนี่ ต้นมะกอก ของเรา นะครับ ดกน่าดูเลย มะกอก ดกดก เนี่ยฮะ กอกดกดกมีทั้งลูกเล็กลูกกำลังจะใหญ่ โอเคครับผม โอเคเราไปกินข้าวกันนะครับผมเมนูของเราวันนี้ก็จะมี <coughs> หมูย่างหมูทอดนะครับ หมูทอดแล้วก็ น้ำพริกปลาทูส้มตำนะครับแล้วก็ เก็บผักกินด้วยนะครับใบชะพูไม่ใช่ใบชะพูถั่วพูนะครับ ใบโหระพามะเขียนะครับผมโอเคเราไปกินข้าวกันนะครับผมไปอร่อยๆด้วยกันครับผม มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับวันนี้ข้าวเช้าของเราก็คือนี่ครับตำส้มตำนะครับน้ำพริกปลาทูทอดหมูแล้วก็มี แตงโม กับโดนัทด้วยครับ แล้วก็ผักสดๆที่เก็บมาจากทุ่งนะครับผมเก็บมาจากสวน หลังบ้านนะครับมี ถั่วพูกระเจี๊ยบ มะเขือ พริกแล้วก็มีหน่อไม้ครับหน่อไม้3กอโอเคครับผม มากินข้าวด้วยกันวันนี้ เมนูยามเช้านะครับผม กินกับข้าวเหนียวนะครับ เบื้องต้น ขอน้ำพริกปลาทูก่อนเลยนะครับ น้ำพริกปลาทู ผักกันหน่อยถั่วพูครับ ข้าวเหนียวครับ หนึ่งกระติบ แล้วก็ ตำ มะละกอตำส้มครับ หมูทอดหวาน มาครับกินข้าวด้วยกันครับทุกคน ข้าวยามเช้าหลังเลิกงานครับ ปลาทู พริก มะเขือมะเขือ มะเขือพอดีคำ รสชาติเยี่ยม กระเจี๊ยบ ตามเท่าหน่อย กระเจี๊ยบสดนี่อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย ตามด้วยหมู รู้สึก เผ็ดนิดหน่อย กินพริกไปเมื่อกี้เผ็ด เป็นรสชาติเลย สุดยอด พริกที่ไร่เริ่มเผ็ดแล้วครับ ใบโหระพา กลมกล่อม มาครับทุกคนกินข้าวแล้วไงครับ วันนี้เมนูของเรา หลากหลายครับ มะละกอก็เก็บข้างบ้าน ผักก็เก็บหลังบ้านในสวน ผักสดๆนี่มันอร่อยอ่ะ กรอบหวาน พริกปลาทูใช้ได้ กินข้าวเสร็จก็ตบท้ายด้วยของหวานแตงโม แล้วก็ โดนัทนะครับผม หมู สักชิ้นหนึ่ง วางไว้นี่ ส้มตำหมูทอด มาครับกินข้าวด้วยกันครับทุกคน เมนูหลากหลายวันนี้ยามเช้า ชวน 3-4 รอบแล้วครับ กินเลย ส้มตำยามเช้าเช้า นะฮะ ไผ่สามกอ ถั่วพู หมูทอด หมูทอดกับส้มตำ เข้ากันเข้ากัน เมนูถูกใจ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณอย่างสูงครับผม